โรงเรียนบ้านยาง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลยางสว่าง อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ เครือข่ายรัตนบุรีสาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง เปิดสอนตั้งแต่ระดับประถมวัย ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ คน มีบุคลากรทางการศึกษา สิบสี่ คน ได้แก่ ครูจำนวน เก้า คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน อัตราจ้าง สอง คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน และเจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายทองคูณนามสว่าง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยาง โรงเรียนบ้านยาง มีการดำเนินการโครงการอาหารกลางวัน โดยมุ่งมั่นส่งเสริม และพัฒนาผู้เรียนให้มีสุขภาพสมบูรณ์ แข็งแรง มีสุขภาพจิตดี มีทักษะในการดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี ตามเกณฑ์มาตรฐานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน มีการจัดทำแผนปฏิบัติการ และกิจกรรมส่งเสริมด้านการดูแลสุขภาพนักเรียน โรงเรียนบ้านยาง แต่งตั้งคณะทำงาน เพื่อขับเคลื่อนงานด้านการส่งเสริม และแก้ปัญหาด้านโภชนาการอย่างเป็นรูปธรรม ชัดเจน มีกลไกรูปแบบการมีส่วนร่วม ในการจัดการปัญหาภาวะทุพโภชนาการ ทั้งในระดับบุคคล ครอบครัว และชุมชน มีการกำหนดรายการอาหารกลางวันที่หลากหลาย ล่วงหน้าหนึ่งเดือน ให้เหมาะสมกับบริบทชุมชน และเป็นไปตามหลักโภชนาการ มีการนำผลผลิตทางการเกษตรที่นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ไม่ว่าจะเป็น ผักบุ้ง ผักกาด คะน้า มาใช้ในการประกอบอาหารกลางวันของนักเรียนในโรงเรียน โดยใช้โปรแกรมไทยสคูลลันช์ในการจัดสำรับอาหาร มีการสำรวจความต้องการอาหารกลางวันของนักเรียน และความพึงพอใจต่อรายการอาหาร คุณภาพอาหาร อย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง
คนแรกดีกว่าอยากรู้จังเลยว่าชอบเมนูอาหารอะไรคะ
ข้าวมันไก่ค่ะ
ข้าวมันไก่เหรอคะทำไมอะคะ
เพราะมันอร่อยค่ะ
โอ้ยเพราะมันอร่อยนะคะ
ขออนุญาตถามได้ไหมคะ
ค่ะ
อ่ากับข้าวของโรงเรียนหนูชอบกินอะไรมากที่สุดคะ
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่เหรอคะทำไมถึงชอบข้าวมันไก่คะ
มันอร่อยค่ะมันอร่อยหนูชอบน้ำพริกมันค่ะ
อ๋อแล้วก็น้ำพริกโอ้แสดงว่าหนูชอบกินผักหรือว่าชอบกินน้ำพริก
ชอบกินพริกมันค่ะ
เอ
แล้วคุณยายล่ะคะเอ่อพึงพอใจกับโรงเรียนจัดอาหารกลางวันให้เด็กไหมคะ เออเป็นยังไงคะถึงว่าพึงพอใจเพราะอะไร <laughs> เพราะอะไรคะ
จะบ่นอร่อยทุกวัน
อ๋อเพราะน้องบอกอร่อยทุกวัน พอใจกับอาหารที่โรงเรียนทำให้นักเรียนไหมคะ
ค่ะ พอใจ
พอใจเพราะอะไร
เพราะว่า ลูกบอกว่าชอบอร่อย
นอกจากนี้ยังมีการจัดบรรยากาศภายในโรงอาหารให้เอื้อต่อการเรียนรู้ มีป้ายประชาสัมพันธ์ ความรู้เกี่ยวกับคุณค่าทางโภชนาการที่ดี สุขบัญญัติ ตลอดจนเมนูอาหารรายวันที่มีคุณค่าทางโภชนาการให้นักเรียนได้เรียนรู้ โรงอาหารและโรงครัวมีความสะอาด เป็นระเบียบ เป็นหมวดหมู่ ถูกสุขลักษณะ ไม่มีสัตว์อยู่อาศัย แม่ครัวแต่งกายสะอาด สวมเสื้อมีแขน และสวมหมวก ที่สามารถป้องกันการปนเปื้อนได้จากเชื้อโรคติดต่อ โรงเรียนได้ติดตั้งเครื่องกรองน้ำ เพื่อให้นักเรียนมีน้ำสะอาดสำหรับดื่ม และใช้ประกอบอาหารเพียงพอตลอดทั้งปี มีการจัดทำหลักฐาน การจัดซื้อจัดจ้าง ตามระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และการจัดทำบัญชีรับจ่ายเงินโครงการอาหารกลางวัน ในปีที่ผ่านมา โรงเรียนได้รับจัดสรรงบประมาณอาหารเสริมนม จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนตำบลยางสว่างครบ สองร้อยหกสิบ วัน มีเทอร์โมมิเตอร์ เพื่อใช้วัดอุณหภูมินมพาสเจอร์ไรซ์ และมีการจัดทำหลักฐานการจ่ายอาหารเสริม นมโรงเรียนให้นักเรียนเป็นรายวัน โรงเรียนบ้านยางมีการบันทึกข้อมูลน้ำหนักส่วนสูงของนักเรียนในระบบ ดี เอ็ม ซี ตามระยะเวลาที่กำหนด เพื่อใช้ในการติดตามภาวะโภชนาการ และแก้ไขปัญหาภาวะทุพโภชนาการของนักเรียน โดยเครื่องชั่งและที่วัดส่วนสูงที่ได้มาตรฐาน มีการรายงานผลเปรียบเทียบภาวะทุพโภชนาการของนักเรียน ก่อนและหลังในทุกๆสิ้นภาคเรียน เพื่อนำไปวางแผนการแก้ไขปัญหาภาวะทุพโภชนาการให้แก่นักเรียน นอกจากนี้ยังมีการจัดทำนวัตกรรมที่เป็นเลิศในเรื่องการพัฒนาสมรรถภาพทางกาย ตามแนวการทดสอบสมรรถภาพทางกายของคณะกรรมการนานาชาติ จากมาตรฐานการทดสอบความสมบูรณ์ทางกาย และได้รับรางวัลเหรียญทอง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง โรงเรียนบ้านยางให้ความสำคัญด้านสุขภาวะโภชนาการของนักเรียนเป็นอันดับหนึ่ง จนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การพัฒนาโรงเรียนต้นแบบโภชนาการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ โรงเรียนบ้านยาง มุ่งมั่นให้นักเรียนมีพัฒนาการทั้งสี่ด้าน ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา รวมไปถึงส่งเสริมและขับเคลื่อนสุขภาวะโภชนาการของนักเรียนที่ดีต่อไป